พาไปดูหนุ่มคนนี้หน่อยที่จังหวัดกระบี่ครับคือมาจากกรุงเทพกลับบ้านไปหางานทำวันดีคืนดีก็มีชายกลุ่มหนึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจบุกเข้ามาในบ้าน
ครับ ครับ
ผู้ชายคนนี้บอกผมทำอะไรผิดถ้าผมทำไม่ผิดต้องออกจากบ้านผมไปนะว่าแล้วก็คว้าพลามีดพลาไล่ชายกลุ่มนั้นออกจากบ้านครับ
ออกไปจากบ้านผมก่อนไปจอดหน้านั่นก่อนไปถ้าจะมีคนนี้ให้ไปจะนอกไปเลย
โอเคเนาะโอเคเดี๋ยวพี่แล้วได้นะ
ควันหน้าก้านเลยเป็นไปเลยนะ
ได้ได้
ไอ้เลย ไอ้เลยบ้านคนมันมีรั้วก็จิตเจ็บเลย
ไม่ใช่มีนี่
ไม่ไอ้ก็ไม่มี
ไม่ต้องให้เจ้าวัน
ออกไปเลยเส้นเขาออกไปก่อนออกไปเลยออกไปจากบ้านผมเกตบ้านผมเลยไปไป ไปเลย
ไปมายืนตรงนี้โรเล็กไปมายืนตรงนี้
ไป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 หาไม้ดี
ไม่หนิ่งๆก็เข้ามาไม่ใช่เลย
ยิงตังมาไหม ที่ย่างได้ดิบ้านคนได้ยาไม่ไปจับบ้านคนเล่นยาไม่จับไม่เข้า เข้าบ้านกูเลย
อ่ะไม่ยอมให้เข้านะคุณผู้ชมนะนี่เหตุการณ์เนี่ยก็พูดใต้กันอยู่นะที่กระบี่นะครับที่อำเภอปลายพระยาช่วงเย็นของวันที่
ครับ
ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา คือในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งแล้วมาพร้อมกับรถตำรวจนะ
ครับ ครับ
เป็นกระบะของตำรวจนะครับแล้วขับหลายคันมาจอดที่บ้านหลังนี้พยายามจะมาจับตัวผู้ชายในคลิปที่โวยวายโวยวายคุณผู้ชมซึ่งเขาไม่ยอมให้จับเพราะเขาบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไปคว้ามีดพระเนี่ยออกมาไล่ผู้ชายกลุ่มนี้ให้ออกไปจากบ้านแล้วดูแต่ละคนยืนนิ่งนะ
เออ ครับ
เห็นไหมยืนนิ่งๆเอาจริงผมรู้สึกว่าผิดปกติพอสมควร
เออนั่นน่ะสิ
เพราะปกติถ้าตำรวจมาจะต้องมียุทธวิธีในการที่จะมาคุมตัว
เออ
หรือจะต้องพยายามที่จะเข้ามาแบบแสดงหมายค้น
หรือว่ามีบัตรมีอะไรอ่า
อ่าพยายามไปต้องมันแบบนั้นคุณผู้ชมทีนี้เจ้าตัวเนี่ยผู้ชายในคลิปที่โวยวายเนี่ยเขาบอกว่า ผมยอมรับว่าอย่างหนึ่งคือผมดื่มน้ำท่อมเข้าไป
อ๋อ
แต่ผมถามหน่อยเหอะว่าน้ำท่อมอันนี้ก็อันนี้รถเหมือนรถตำรวจนะ
แล้วรถตำรวจล่ะคุณ
แต่ดื่มน้ำท่อมผมผิดตรงไหน
ไม่ได้ผิดนะ ตอนนี้ไม่ผิด
ทุกวันนี้ก็เหมือนกับการใช้ใบกัญชาถูกไหม
ครับ
มันพ้นจากบัญชียาเสพติดไปแล้วไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้ามาแบบนี้ผู้ชายคนนี้บอกผมไม่ยอมผมไม่ยอมหมายค้นก็ไม่มี
ครับ
บัตรประจำตัวอะไรก็ไม่ได้มีบอกสักอย่างหนึ่งว่าแล้วก็แล้วแม่เขาอยู่ไง
เออ
แม่เป็นคนถ่ายคลิปนะ
อ๋อ
แม่ก็เลยถ่ายคลิปนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าถ้าฉันผิด
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้